สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมขอถือ โอกาสนี้นะครับเนื่องในโอกาส วันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะครับ ผมขออาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ช่วยดลบันดาลให้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่รักของผมทุกท่านนะครับ รวมทั้ง ครอบครัวนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ ทั้งกายทั้งใจนะครับ มีความรุ่งเรืองนะครับ มีความร่ำรวยนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับตลอด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ตลอดไป ด้วยนะครับ วันนี้ ก็เลยถือโอกาส มา พูดคุยนะครับกับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มเพื่อนชาว ซี เอ็ม แอล นะครับที่ เป็นนะครับผู้ป่วยโรค มะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบไมเอลอยด์ชนิดเรื้อรังนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า ซี เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ ผู้สนใจทั่วไปทุกท่านนะครับที่อยากจะทราบถึงเกี่ยวกับโรค มะเร็ง เลือดชนิดนี้นะครับ เมื่อ สามสี่ วันก่อนสิ้นปีนะครับผมก็ลอง อย่างที่บอกไปนะครับผมได้ ทดลอง ไลฟ์สดนะครับส่วนตัว นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นมาครั้งนี้นะครับก็จะขอเป็นครั้งที่สองนะครับก็จะขอพูดคุยต่อเกี่ยวกับเรื่องของ ประสบการณ์นะครับ การรักษา โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด ซี เอ็ม แอล นะครับ ในตลอดมาถึงปีนี้ก็ ยี่สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ได้หยุดการรักษาหยุดทานยานะครับ มาแล้วถึง ห้า ปีนะครับ ก็ เมื่อผมอาจจะรีขอรีแคปสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อที่ที่ได้พูด ไปเมื่อสัก สามสี่ วันก่อนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคลักษณะนะครับของโรค ซี เอ็ม แอล นะครับสั้นๆฮะสั้นๆครับก็คือว่า โรคมะเร็งเม็ดขาวเนี่ยนะครับมันก็เป็นโรค ที่เกิดจากนะครับความผิดปกตินะฮะของ การผลิตเม็ดเลือดนะครับ โดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวนะเพราะมันชื่อบอกอยู่แล้วว่าคือเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับแต่ว่าเป็นมะเร็งเลือดขาวแบบไมอีลอยด์นะครับ นะครับ ซึ่งทำให้เกิดการเจริญเติบโตที่ การแบ่งตัวที่มากเกินผิดปกติไปนะครับจากจำนวนเม็ดเลือดขาวที่คนทั่วปกติ ควรจะมีอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับแต่ว่า ถ้า เม็ดเลือดขาว มันได้เพิ่มขึ้นนะครับมากกว่า หนึ่งหมื่น ยิ่งเฉพาะโดยเป็นแสนไปอย่างผมที่ผมที่ผมบอกกันนะครับของผมต้องแสนกว่านะครับก็ เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ที่เห็นได้ชัดว่า มีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคนี้นะครับนี้แต่แต่ตัวคุณลักษณะนะครับหรือว่าสาเหตุของมันของของตัวโรค ซี เอ็ม แอล เนี่ยครับก็คือมันเกิดจาก โครโมโซมนะครับที่เขาเรียกกันว่าไปค้นพบนะครับหลังจากตรวจวินิจฉัยแล้วนะเขาค้นพบว่า ผู้ป่วยท่านนี้หรือผู้ป่วยคนนี้หรือตัวผมเองเนี่ย มีฟิฟิลาฟิลาเดลเฟียโครโมโซม นะครับฟิลาเดลเฟียโครโมโซมซึ่งมัน เป็นคุณลักษณะที่ เกิดการสลับกันนะครับของชิ้นส่วนของโครโมโซมสองคู่นะครับคือโครโมโซมคู่ที่เก้าและคู่ที่ยี่สิบสองนะครับ พอมันเกิดชิ้นส่วนมันเกิดสลับกันนะครับมันก็เลยทำให้เกิด เอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า บี ซี อาร์ เอ บี แอล หรือโปรตีนตัวหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยพูดได้เลยว่าก็คือเป็นสาเหตุของ โรค มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับชนิด ซี เอ็ม แอล นะครับ คราวนี้อันนี้ก็คือลักษณะคร่าวๆนะครับของคุณลักษณะของตัวโรคนี้คราวนี้พูดถึงประสบการณ์ ของผมนะครับซึ่งผมก็ เดินทาง <laughs> ของการเป็นผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่ยี่สิบห้านะครับ ก็ได้คุยกันเมื่อครั้งที่แล้วว่าก็เกิดจากการที่บังเอิญนะครับ ไม่รู้นะฮะว่าเป็นโรคนี้นะครับเกิดจากการปวดท้องนึกว่าเป็นโรคกระเพาะอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไป พบว่านะครับมันเป็น โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับก็คงก็ฉะนั้นก็ตอนนั้นก็จะลำบากจริงๆก็คือเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับไม่มียาหรือมีการรักษาอะไรที่ เป็นยาที่เฉพาะเจาะจงนะครับเหมือนสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็คือรักษากันไป <laughs> ตามที่เขามียานะครับตามที่เขามียานะครับซึ่งซึ่งก็อย่างที่เคยบอกไว้นะเป็นยาที่เรียกว่าไฮดรอกซียูเรียนะครับ ก็ <laughs> เป็นยาที่เขาใช้สำหรับการเอาง่ายๆแล้วกันนะคือลดจำนวนเม็ดเลือดขาวนะแต่แต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะเฉพาะจำนวนเม็ดเลือดขาวอย่างเดียวนะฮะเม็ดเลือดแดงหรือเกล็ดเลือดมันก็ลดลงมาเหมือนกันนะครับให้มันมาอยู่ในระดับที่มันปกติให้ได้นะครับหรือบางทีมันอาจจะทำให้เกิดต่ำเกินไปซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่อย่างน้อยเมื่อคนที่เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วเนี่ยจำนวนเม็ดเลือดขาวมันขึ้นไปเป็นแสนอย่างของผมเนี่ยงั้นยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้มัน ลดลงมาอยู่ในระดับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า คุณหมอก็แจ้งให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าจริงๆแล้วยาตัวนี้ไม่ใช่เป็นยาที่ใช้รักษาโรค มะเร็งเม็ดขาวแบบให้หายขาดได้นะครับนะหรือมีประสิทธิภาพ สูงสุดนะครับเพียงแต่แค่รักษาระดับเม็ดเลือดขาวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไปนะครับแต่เซลล์มะเร็งหรือเซลล์ลิวคีเมีย มันคงยังมีอยู่นะครับแล้วก็ยังจะมีโอกาสที่มันจะพัฒนาและลุกลามใน ในระยะต่อไปได้นะครับดังนั้น มาในวันนี้นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่นี้เนี่ย ผมก็จะขอพูดถึงประสบการณ์ในด้านของ หลังจากการรักษามา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะครับแล้วได้ผลดีนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันมียามุ่งเป้านะครับอย่างที่ผมได้ พูดไปแล้วนะในครั้งที่แล้วนะครับผมก็ทานยามุ่งเป้านะครับ มา สิบห้า ปีนะครับทานยามุ่งเป้ามาเนี่ยถึง สิบห้า ปีเลยนะครับและอย่างที่บอกนะครับ ถึงว่าจะเป็นยามุ่งเป้ายาที่รักษา โรคเนี่ยโดยเฉพาะแต่ก็ยังไม่ใช่เป็นยาที่รักษาให้หายขาดยังคงต้องเป็นยานะครับที่รักษา ที่คุณจะต้องทานแล้วก็รักษาไป ตลอดชีวิตอยู่นะครับตลอดชีวิตอยู่นะครับแต่ ที่ผมนี่นะครับ ได้มาหยุดยานะครับ มาถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า มันได้ผลดีนะครับเป็นได้ผลดีผมโชคดีมากยาตัวนี้ได้เป็นผมได้ผลดีสำหรับผมแล้วก็อย่างที่มีสถิติไว้นะที่เคยบอกไว้แล้วนะครับว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทานยามุ่งเป้าคือยากลุ่ม ที เค ไอ เนี่ยฮะ แล้วเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยได้ผลครับได้ผลครับคือทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยฮะมันลดลงมาในจำนวนอยู่ในระดับ ที่น่าพอใจนะครับอยู่ในระดับที่น่าพอใจแต่ไม่ได้หายขาดนะฮะไม่ได้หายขาดนะครับผมเองก็โชคดีหลังจาก ทานไฮดรอกซียูเรียมา ใน ประมาณสักห้าปีแล้วพอหลังจากนั้นปีที่หกจนถึง ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ทานยามุ่งเป้าตัวนี้มาอีกสิบห้าปีนะครับก่อนหยุดยา นะครับ ได้ผลดีมาตลอดนะครับก็คือแค่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หกเจ็ด เดือนเนี่ย ผลการตรวจเลือดของผมก็ negative แล้วนะครับ negative แล้วนะครับในตอนนั้นคำว่า negative ก็แปลว่าเออดีแล้วนะครับผลดีแล้วครับคือไม่ เอ่อไม่พบเซลล์มะเร็งในจำนวนที่สูงแล้ว นะครับถือว่า negative แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ได้มีการหยุดยานะครับได้มีการหยุดยาแต่คราวนี้เรื่องของการหยุดยาเนี่ยนะครับผมก็บอกไปเมื่อ คลิปที่แล้วแล้ว ผู้ป่วยทุกคน โดยหลักการแล้วนะครับไม่สามารถที่จะหยุดยาได้นะครับเพราะยาตัวนี้ยากลุ่ม ที เค ไอ ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะครับ ยังไม่ใช่เป็นยารักษาโรคนี้ให้หายขาดยังต้องรักษาและทานยานี้ไปตลอดชีวิตนะครับแต่ เนื่องจากว่า มันมีการศึกษานะฮะในต่างประเทศ โอ้มาเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับตั้งแต่มียากลุ่ม ที เค ไอ ตัวแรกที่เรียกว่ายาอิมาตินิฟเนี่ยนะครับซึ่งเข้ามาก็โอ้โหเป็นยี่สิบปีแล้วนะฮะเป็นยี่สิบปีแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วผู้ป่วยในต่างประเทศเนี่ยนะฮะที่เป็นผู้ป่วย ซี เอ็ม แอล เนี่ยเขาก็ ได้ผลดีกันนะครับได้ผลดีกันนะครับมีการตอบสนองต่อยาตัวนี้เนี่ยกันอย่างที่ผมบอกนะฮะได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว เมื่อได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับอยู่ในระดับที่น่าพอใจแล้วเนี่ย ไอการรักษาด้วยยาตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นที่ต่างประเทศนะครับ ผู้ป่วยจำนวนมากในต่างประเทศเนี่ย เขา ต้องจ่ายค่ารักษาค่ายาตัวนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะมีประกันนะครับเขาก็อาจจะต้องจ่าย เป็นเรียกว่าโคเปอาจจะต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะครับหรือถ้าเกิดบางคนไม่มีไม่มีการประกันอะไรเลยนะครับ ไม่มีการสนับสนุนอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเขาต้องจ่ายใน <laughs> ราคาที่แพงมากนะครับในราคาที่แพงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยในต่างประเทศเอง เขาจึง มีการศึกษากันนะครับ ว่าเออถ้าผู้ป่วยนี่ได้รับการทานยามาเป็นเวลานาน ถึงระดับหนึ่งแล้วและได้ผลดีอยู่ในเกณฑ์ ที่ มีการทำการศึกษามาแล้วเนี่ยนะที่ระดับหนึ่งเนี่ยแล้วเนี่ย อืม ก็สามารถจะพิจารณาหยุดยาได้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในการ ตรวจติดตามไปกับคุณหมอที่รักษา นะครับอย่างเคร่งครัดนะครับอย่างเคร่งครัดเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะมีกฎเกณฑ์ในเรื่องของการหยุดยานะครับ ย้อนกลับมาที่ตัวผมเองนะครับผมก็ <laughs> อย่างที่บอกฮะผมเองก็เป็นตัวเป็นผู้ป่วยเองด้วยแล้วก็ทำงานเป็นจิตอาสานะครับในชมรม ผู้ป่วย โรค ซี เอ็ม แอล ประเทศไทยนะครับมาหลายปีแล้วก็ เพลินได้มีโอกาสนะครับไป ประชุมนะครับที่ต่างประเทศซึ่งเขามีการประชุมนะครับเขาเรียกว่า ซี เอ็ม แอล Horizon International Conference นะครับมันก็เป็นการประชุมนานาชาตินะฮะเกี่ยวกับ โรค ซี เอ็ม แอล นะครับประจำปีเลยนะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะจัดอยู่ในประเทศยุโรปนะครับ แล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับ โรค ซี เอ็ม แอล โดยทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่เขาเรียกว่า ซี เอ็ม แอล Expert ของคุณหมอทั่วโลกนะครับ ที่ได้รับเชิญมาเป็น speaker ในแต่ละปีนะครับที่จะมาคอยอัปเดตนะครับเรื่องโรค ซี เอ็ม แอล ถึงเรื่องการรักษาโรค ซี เอ็ม แอล ถึงเรื่องการศึกษาการทดลองทางคลินิกต่างๆนะครับ ตัวยาใหม่ๆนะครับ นะครับหรือวิธีการผสมผสานการรักษากันยังไงนะครับ ทำให้ เราเนี่ยได้รับทราบ ว่ามีวิวัฒนาการของการรักษาโรค ซี เอ็ม แอล ในปัจจุบันอย่างไรนะครับงั้นผมก็เลยได้มีโอกาสไปเป็นตัวแทนของชมรมผู้ป่วยเรานะครับไป ประชุมนะครับในหลายครั้งนะครับในหลายครั้งครับก็ ก็มีการพูดกันนะฮะถึงเรื่องของอย่างที่บอกเรื่องของการหยุดยาซึ่ง ในทางการแพทย์นะครับเขาก็จะเรียกว่า treatment free remission นะครับนะครับหรือในภาษาไทยเนี่ยนะครับเขาเราอาจจะพูดว่า เป็นภาวะที่เป็นภาวะที่แบบโรคสงบก็ได้นะครับเป็นเป็นการโครงการของการทดลองหยุดยา นะครับนะครับแต่มันจะมีกฎเกณฑ์นะครับของมันอยู่นะครับซึ่งกฎเกณฑ์ของการหยุดยา นี้เนี่ยนะครับ เขาก็มีอยู่หลายสถาบันเหมือนกันนะครับมีหลายสถาบันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันจากทาง ยุโรปนะครับหรือของอเมริกานะครับหรือเฉพาะเจาะจงแต่ละประเทศไปนะครับอย่างของอังกฤษหรือฝรั่งเศสอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีการแบบเหลื่อมล้ำกัน นิดๆหน่อยๆนะครับและ เกณฑ์อ่าอย่างผมจะขอเอ่อเล่าสักเกณฑ์หนึ่งนะครับอ่าอย่างเป็นของเกณฑ์ของทางอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับนะครับของ British นะครับ British Society of Hematology นะครับ พูดถึงเกณฑ์นะครับของผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์การหยุดยาได้นะฮะควรจะมี เกณฑ์ พิจารณาอย่างไรบ้างนะครับนะครับข้อที่หนึ่งก็คือแน่นอนเลย ต้องเป็นผู้ป่วยนะครับที่ อยู่ได้รับการรักษา นะครับ ด้วยยา ที เค ไอ เนี่ยนะครับมาเป็นระยะเวลาอย่างน้อยๆก็ต้องสามปีถึงห้าปีแล้วครับอย่างน้อยๆนะฮะต้องเป็นสามปีถึงห้าปียิ่งนานยิ่งดีนะครับยิ่งนานยิ่งดีนะครับแล้วในระหว่าง รักษาหรือทานยาที่กลุ่ม ที เค ไอ ตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะสามปีหรือห้าปีเนี่ยต้องได้ผลการตอบสนองของยานี้เนี่ยออกมาในระดับที่เรียกว่า เอ่อ undetected นะครับ ด้วยระบบที่ตามมาตรฐานสากลที่เขาเรียกว่า international standard นะครับว่ามันอยู่ในการตอบสนองแบบ optimum แบบที่ดีที่สุดนะครับคือไม่พบตรวจไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วนะครับตรวจไม่พบเซลล์ลูคีเมียแล้วแต่อย่างที่ผมบอกนะครับการตรวจไม่พบ เซลล์มะเร็งหรือเซลล์ลูคีเมียแล้วเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าเครื่องมือเขาทำได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองฮะยังไม่สามารถ เจาะลึกไปจนถึงตัวสุดท้ายของมะเร็งที่เหลืออยู่ได้ครับ ไม่แน่ใจผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเริ่มต้นของผู้ป่วยที่เป็นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีพบว่ามีมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเซลล์ลิวคีเมียเนี่ยเป็นพันล้านตัวนะครับแต่ถ้าหลังจากรักษาทานยากลุ่ม ที เค ไอ ไปแล้วเนี่ยได้ผลดีแล้วเนี่ย จากเป็นพันๆล้านตัวก็จะลดลงมานะครับถ้าจนถึง undetected เนี่ยก็คือที่ว่าไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังคงมีเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ลูคีเมียยังเหลืออยู่ประมาณสักเป็นล้านตัวได้นะครับแต่ ก็ถือว่าทางทางการแพทย์ถือว่าอยู่ในระดับที่ภาวะโรคสงบแล้วนะครับ ภาวะโรคสงบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะฮะผมเองโดยตัวผมเองเนี่ยผมทานมาสิบห้าปี ตั้งแต่ปีเข้าประมาณสัก หกเจ็ด เดือนเองผมก็ได้ผล negative แล้วนะครับแล้วยิ่ง พอต่อหลายปีต่อมามันก็มีการตรวจชนิดที่เรียกว่า อาร์ คิว พี ซี อาร์ ซึ่งสามารถบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่า เปอร์เซ็นต์จำนวนเซลล์ลิวคีเมียคุณคุณเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะครับก็ ทำให้ผม ผลของการรักษาของผมในปีต่อมาต่อมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือไม่พบนะครับ undetected เลยนะครับหรืออาจจะโอ้โหแบบพบขึ้นมาบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ไม่พบนะครับหรือในในระดับที่เขาเรียกว่าการตอบสนองในระดับลึกนะครับที่ภาษาอังกฤษนะเขาจะเรียกว่า deep molecular นะครับ response นะครับก็คือ ดี เอ็ม อาร์ เนี่ยนะครับถ้ายังอยู่ในระดับนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าคุณเข้าเกณฑ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็เป็นเกณฑ์ ที่สำคัญเกณฑ์หนึ่งเลยนะครับของผู้ป่วยถ้า จะต้องการหยุดยา นะครับไม่ว่าสาเหตุของการหยุดยา จะเป็นด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกไปในต่างประเทศเขาเนี่ยเขามีเขาก็มีสาเหตุหลักๆคือว่าบางทีเขามีเงินรักษาเนี่ยไม่เพียงพอสองก็คือว่า เขาไม่อยากจะทานรักกินทานยาไปตลอดชีวิตเพราะว่าเผอิญจริงๆแล้วเนี่ย ยา ไม่ว่ายาตัวไหนนะฮะมันก็มีผลข้างเคียงนะครับที่เขา เขาพยายามทนอยู่เพราะเนื่องจากมันได้ผลดีใช่ไหมแล้วเขาทนได้เขาก็พยายามทนแต่ว่า มันก็จะทำให้อาจจะค่าตัวอื่นๆหรือค่าการการทำงานของตับของไตเขามัน มันสูงขึ้นนะครับหรือบางทีเขา เกิดอาการคลื่นไส้มากๆเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาทนไม่ไหวแล้วอะแต่เขาก็ทนมาจน ได้ผลดีมาหลายปีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอ๊ะเมื่อถ้ามันลองหยุดยาได้ เอองั้นก็ลองดูซินะครับอ่าเซฟเงินด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินแล้วเพราะเราไม่ต้องทานยาแล้วอะไรเนี่ยนะนี่ก็เป็นเหตุผลนะฮะของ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 ทำไมถึงผู้ป่วย บางกลุ่มหรือที่เข้าเกณฑ์สามารถที่จะหยุดยาได้นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า เขาจะต้อง รับรู้ด้วยว่าที่ เขาหยุดยาไปเนี่ยเขาจะต้องมี การติดตามผลนะครับของการหยุดยาด้วยการไปตรวจที่ผมบอกกันนี่ฮะ อาร์ คิว พี ซี อาร์ เนี่ยฮะเพื่อไปตรวจหายีนเซลล์มะเร็ง ที่ที่เกิดจากโปรตีน บี ซี อาร์ เอ บี แอล เนี่ยนะครับ ทุกเดือนให้ได้ในโดยเฉพาะปีแรกของการหยุดยา คุณต้องสามารถเข้าถึง การตรวจ อาร์ คิว พี ซี อาร์ นี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องพิจารณาด้วยนะครับเผอิญผมโชคดีที่เผอิญผม รักษาอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนะครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผมผมเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็เขาก็มี แลบที่ได้ ไอ เอส International Standard ในการ ในการที่จะตรวจผล บี ซี อาร์ เอ บี แอล ของผมนะครับงั้นผมก็เลย เข้าเกณฑ์นะครับผมก็เลยเข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็ผมก็ และเผอิญผมก็ยังโชคดีมากในณถึงปัจจุบันนี้นะครับการตรวจยาตัวนี้เนี่ยเนื่องจากผมเป็นผู้ป่วยประกันสังคมนะครับก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจ ไอ อาร์ คิว พี ซี อาร์ นี้นะครับแต่จริงๆแล้ว ในต่างประเทศหรือบางทีแม้แต่ในประเทศไทยเราเองหลายโรงพยาบาล นะครับ เขาก็อาจจะเก็บ นะครับ ไอ้ค่ารักษานี้ได้นะครับซึ่งก็ตกประมาณครั้งละ สี่ถึงห้าพัน บาท นะครับก็ถือว่าสูงพอสมควรแต่ผมยังถือว่าโชคดีเพลินสิทธิประกันสังคมยังสามารถใช้ได้นะครับยังสามารถใช้ได้แต่ผมคิดว่าสิทธิ์โดยสิทธิข้าราชการไม่ต้องพูดถึงเขาเขาเบิกได้ของเขา จ่ายตรงอยู่แล้วนะครับเฮ้ยสามสิบบาทผมก็เชื่อว่า ก็ก็ก็ยังใช้สิทธิ์นี้ได้อยู่นะครับในหลายในหลายโรงพยาบาลนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเข้าเกณฑ์ไงฮะผมก็เลยเข้าเกณฑ์ว่าผมเนี่ยสามารถหยุดยาได้นะครับแล้วก็ผมก็หยุดยามา เอ่อตลอดเข้าสู่ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วผมก็ตรวจติดตามกับคุณหมอนะครับในปีแรกเนี่ยทุกเดือนเลยทุกเดือนเลยต้องไปเจาะไอ้ อาร์ คิว พี ซี อาร์ นี่นะฮะ ทุกเดือนเลยนะครับพอแล้วก็พอปีเข้าสู่ปีที่สองคราวนี้ก็ อาจจะเป็นสักเอ่อเดือนเดือนเดือนครึ่งแล้วนะครับเดือนเดือนครึ่งแล้วนะฮะปีที่สองในเดือนที่สองนะฮะในเดือนที่สองนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ พอเข้าสู่เดือนที่พอเลยปีที่ สามแล้วเนี่ยพอถึงเข้าไปปีปีที่สามขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะ คราวนี้ต้องตรวจได้แล้วทุกสามเดือนจะต้องตรวจไอ้ อาร์ คิว พี ซี อาร์ เนี่ยแล้วทุกสามเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ป่วยก็ต้องรู้ถึงเกณฑ์อันนี้ด้วยนะครับว่าคุณสามารถที่จะ สามารถมาตรวจได้ตามเกณฑ์ในแต่ละ กฎเกณฑ์ที่ ที่ตั้งเอาไว้นะครับทีนี้แล้วก็ต้อง ยอมรับไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ จากการศึกษา เรื่องของการหยุดยากับผู้ป่วยที่เข้าสู่โครงการหยุดยาทั่วโลกเนี่ยนะครับ เขาก็มีการศึกษาอยู่ว่า ผลของการหยุดยาแล้วเมื่อไป ไปถึงระยะหนึ่งปีหนึ่งสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วเนี่ยนะครับ มันมีอัตราความสำเร็จหรือเรียกว่า success rate เนี่ยของการหยุดยาเนี่ย ประมาณเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองครับหรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเป็นประมาณประมาณนะครับ ในหลาย Star Study มันก็จะมี <laughs> เปอร์เซ็นต์ success rate เนี่ยที่แตกต่างกันไปแต่เอาคร่าวๆแล้วกันนะก็ยังอยู่ในเรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็หมายความว่า ผู้ป่วยที่หยุดยานะครับ ในช่วงระยะเวลาห้าปีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ สามารถในหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะฮะ ห้าสิบคน โรคก็มันกลับมานะครับหมายความว่าเซลล์มะเร็งของคุณเนี่ยที่เคยอยู่ในระดับ undetectable หรือในระดับ ดี เอ็ม อาร์ และในระดับระดับลึกแล้วนะฮะมันเริ่ม กลับเข้ามาเกินจากเกณฑ์ค่า ที่วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับกลับกลายเป็นว่าคุณต้องกลับไปทานยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่า โดยหลักการแล้วหรือโดยจริงๆแล้วนะครับก็ยังเป็น โรค ซี เอ็ม แอล ที่ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ยังไม่สามารถหยุดยาได้นะครับผู้ป่วยที่หยุดยาได้ บาง บางกลุ่มนะครับหรือเป็นอย่างเช่นตัวอย่างของผมเนี่ยก็เป็นแล้วแต่ละผู้ป่วยแต่ละคนที่จะพิจารณา ภาวะและประสบการณ์ของตัวเองดูนะครับแต่ยังไงก็ตามต้องอยู่ภายใต้การ ดูแลของคุณหมออย่างเคร่งครัด ต้องไปตรวจติดตาม เซลล์มะเร็งนี่นะครับตามเกณฑ์ต่างๆที่ได้วางไว้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ และที่สำคัญ มันก็ยังมี side effect ด้วยนะขนาดไม่ทานยานะฮะไม่ได้ทานยาแล้วเลิกทานยาแล้วมันก็ยังมี side effect ที่คุณไม่ได้ทานยาด้วยนะครับแต่มันมักจะเกิดนะครับในช่วงอาจจะสามเดือนแรกหกเดือนแรกของการหยุดยานะครับเขาเรียกว่าอาการ ถ้าภาษาอังกฤษเขาอาจจะเรียกว่า withdrawal syndrome นะครับหรืออาการถอนยาอย่างนี้ไหมฮะอาการถอนยานะครับก็คือมันจะมีการปวดกล้ามเนื้อตามข้อต่างๆซึ่งผมก็เป็นนะฮะในสามเดือนหกเดือนแรกเนี่ยผม ผมรู้สึกว่าทำไมผมแขนมันปวดข้อปวดแขนจังเลยต้องไปหาหมอเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ไป รักษา เอ่อเขาเรียกอะไรนะเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะฮะกายภาพนะครับด้วยเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะเป็นอยู่ในช่วงแค่ สามถึงหกเดือนแรกนี่นะครับหลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วฮะอาการอันนี้สำหรับผมนะฮะแต่บางทีผู้ป่วย รายอื่นเขาอาจจะเป็นนานกว่านี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะมีอาการอันอื่นเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังอยากจะบอกกับเพื่อนๆชาว ซี เอ็ม แอล นะครับโดยเฉพาะผู้ป่วย เก่าแล้วนะครับที่เป็นที่รักษามาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็อาจจะได้ผลดีมาแล้วนะครับ ก็มีหลายคนนะฮะเคย ติดต่อผมมาทั้งทางทั้งโทรมาทั้ง inbox ทาง message ทางไลน์อะไรมาเนี่ยบอกว่าเออผมอยากหยุดยาเหมือน คุณธดามากเลยนะครับ พี่ธดามากเลยนะครับ แต่ผมก็บอกไปเสมอและย้ำเสมอว่ายังครับยังถ้าถ้าถ้าไม่มีอะไรที่ ที่ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณ ทำงานหรือดำเนินชีวิตตามปกติ ไม่ได้เลยเนี่ยอย่าหยุดอย่าอย่าหยุดยาจะดีกว่านะฮะอย่าหยุดยาเลยจะดีกว่านะครับเพราะว่า เกณฑ์ของการรักษานี้ก็คือยังเป็นโรคที่ยังรักษาไม่ให้หายขาดนะฮะต้องทานยาไปตลอดชีวิตต้องรักษาไปตลอดชีวิตก่อนนะครับรอจนถึง อาจจะต้องทนไปอีกสัก ระยะหนึ่งเมื่อมีการศึกษากันมาอย่างเต็มที่แล้วหรืออาจจะมียาตัวใหม่แล้วหรือมีวิธีการรักษาแบบใหม่แล้วที่บอกว่าอ่าถ้าคุณมันมีการวิสารักษาแบบนี้นะกินยาตัวนี้บวกกับยาตัวนี้หรือว่า ด้วยวิธีอื่นๆนะครับ โดยใช้ ทางระบบภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆขึ้นมานี่นะครับหรือมีวัคซีนอะไรที่สามารถรักษาให้หายขาดได้อันนั้นน่ะเราอาจจะเริ่ม ถือว่าเราสามารถหมอหรือใครบอกเราตรงๆได้เลยว่าคุณหายขาดจากโรคนี้แล้ว ไม่ไม่ต้องรักษาแล้วไม่ต้องทานยาแล้วอันนั้นน่ะผมว่า ถึงจะเริ่มหยุดยาได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็ขอ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ ได้มีโอกาสนะครับ เข้ามา <laughs> รับฟังนะครับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบไมเอลอยด์ที่เรื้อรังนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า ซี เอ็ม แอล นะครับประสบการณ์การรักษาของตัวผมนะครับตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาแล้วก็การ ทดลอง หยุดยามาแล้ว ห้า ปีนะครับก็ ขอเอ่อจบนะครับ ข้อมูลนะครับประสบการณ์นะครับของการรักษาแล้วก็การหยุดยาของผมนะครับไว้ใน ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้ไงก็ขอถือโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสวันปีใหม่ในวันนี้นะครับขอให้ เพื่อนๆชาว ซี เอ็ม แอล รวมทั้งผู้ดูแลนะครับแล้วก็ ประชาชนนะครับ ผู้สนใจทั่วไปนะครับที่เข้ามารับฟังผมไลฟ์สดเป็นครั้งที่สองในวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพดี นะครับ มีความร่ำรวยนะครับมีความรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งยิ่งไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อๆไปนะครับผมอาจจะไลฟ์สดในเรื่องอื่นๆนะครับที่ผมเห็นว่า น่าจะนำมาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆนะครับคราวนี้จะไม่ใช่เฉพาะ เพื่อนๆชาว ซี เอ็ม แอล แล้วนะครับคือเป็น เพื่อนๆ ที่ดูผ่าน Facebook Live ทุกท่านเลยนะครับในประเด็นอื่นๆนะครับที่จะมาร่วมคุยนะครับสบายๆนะครับสไตล์ผมนะครับ ใน คลิปต่อๆไปในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ครับ